จีนไปต่อไม่รอแล้วนะคะ ล่าสุดรถไฟความเร็วสูงของจีนเนี่ยกระเถิบขึ้นไปถึง สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะคะ จากที่ตอนนี้ทั่วโลกค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นของจีนหรือว่าของที่ไหนก็ตามนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยของจีนเนี่ยวิ่งไปได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้วิ่งไปไหนเลยค่ะ วิ่งอยู่ในฟูเจียนค่ะ ท่านผู้ชมคะ ฟูเจียนอยู่ตรงข้ามกับไต้หวันนะคะ เพื่อที่จะเอามา standby รอในการที่จะข้ามช่องแคบ เป็นการเชื่อมต่อกับจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองค่ะ เชื่อมโดยรถไฟความเร็วสูงที่มีความเร็วถึง สี่ร้อย กิโลเมตรทีเดียวนะคะ สำนักข่าวซินหัวก็ได้รายงานนะคะว่าบริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีนได้เปิดเผยว่ารถไฟหัวกระสุนรุ่น ซี อาร์ สี่ห้าศูนย์ เนี่ยนะคะ ซึ่งก็เป็นต้นแบบของรถไฟความเร็วสูงนะคะที่ล่าสุดของจีนเลยค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็จะวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เป็นโครงการนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะคะ ที่กำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่สำหรับรถไฟหัวกระสุนรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เตรียมที่จะใช้งานในปีนี้แล้วด้วยค่ะ สี่ห้าศูนย์ เนี่ยนะคะ ก็จะวิ่งได้เร็วกว่ารุ่น ซี อาร์ สี่ร้อย รุ่นเดิมนะคะ ซึ่งจะวิ่งได้แค่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แต่ว่า น้ำหนักนะคะ ก็จะเบากว่าถึงร้อยละสิบสอง ใช้พลังงานลดลงร้อยละยี่สิบ มีประสิทธิภาพการเบรกเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ ก็เรียกได้ว่ารุ่นใหม่เนี่ยมีการอัปเกรดเร็วกว่าเดิมนะคะ แล้วก็สเปคดีกว่าเดิมด้วยค่ะ บริษัทก็ระบุว่าโครงการนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ซี อาร์ สี่ห้าศูนย์ นี้นะคะ ก็เกี่ยวกับ เอ่อเทคโนโลยีอื่นๆด้วย นวัตกรรมทางเทคโนโลยีอื่นๆของจีนด้วย ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะ เช่นทางรถไฟความเร็วสูง สะพานและก็อุโมงค์นะคะ สร้างขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ล้อกันทั้งหมดเลยนะคะ ที่จะได้คุณภาพสูงสุดนี่แหละค่ะ ทางนี้แล้วนะคะ ทางการจีนก็ได้สร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อตอบสนองความต้องการต่อการเดินทางที่สะดวกสบายของผู้คนนะคะโดยเครือข่ายทางรถไฟความเร็วสูงที่เปิดใช้งานเนี่ยมีระยะทางในจีนเนี่ยมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีรถไฟความเร็วสูงฟู่ซิงค่ะ ให้บริการครอบคลุมภูมิภาคระดับมณฑลถึง สามสิบเอ็ด แห่งด้วยกันแล้วนะคะ ก็ขนาดจีนนะคะ มีอุโมงค์ มีถนน มีสะพานนะคะ ทั้งบนเขาทั้งในทะเลนะคะ ที่ทันสมัยสะดวกสบายขนาดนี้ แต่จีนก็ยังเดินหน้าที่จะพัฒนาทางด้านของ เอ่อพวกโดรนนะคะ ที่ไร้คนขับ โดรนสำหรับ เอ่อขนส่งบุคคลนะคะ อย่างเช่นแท็กซี่โดรนไร้คนขับนะคะ ที่บินไปเร็วแล้วก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ก็ปรับเปลี่ยนให้ใช้ให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ สภาพของท้องถนนในแต่ละที่ด้วยล่ะค่ะ แต่เรียกได้ว่าการคมนาคมที่สุดยอดจริงๆล่ะค่ะ